ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน วันนี้มาพบกับบ่าวต้นนี่เช่นเคยนะ วันนี้คอยก็ได้เดินทางขึ้นป่าอีกคนวันนี้ อ่าเก็บเครื่องเก็บของหักแล้ว บ่ใกล้โทโซนนะว่าขึ้นป่าวะ เลยไปน้ำเพิ่น เพิ่นก็โทรมาก็ตะวันนี่แหละ อ่าคอยก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วเฮาก็บ่ได้ไปน้ำกันแต่โดนแล้วก็บ่ไกลนะ อ่าวันนี้ก็มีโอกาสได้ไปน้ำเพิ่น ก็บ่ฮู้ว่าไปจักคนนะ ทีมทีมงานเพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นพุ่นละ คอยก็อยู่เฮือนนี่ถ้าเพิ่นอยู่เฮือนนี่โทรถามกินนี่นะเพิ่นหา ถ้ามาฮอดหาฮอดแค่บ้านคอยนี่ละ ที่เพิ่นโซนก็แม่นอื่นนะทุกคน บ่มีคนขับรถ <laughs> ให้ก็เป็นคนขับรถให้ คนขับรถเพิ่นคาวิเลยบ่ได้ไป ก็ คอยอาสาขับรถให้ว่าซะ ก็ไปติดตามนำกันว่าทางมันสิยากหรือบ่เพราะว่าช่วงนี้มันก็ได้หลายมื้อแล้วทุกคนเลยหรือมันขึ้นสบายขึ้นบ่ทางนะ เดี๋ยวรอติดตามไปนำกัน นี่เครื่องของ เครื่องของสัมภาระเฮาที่ เราจะเดินทางขึ้นป่านะมีแต่ เป๋านี่กับถุงแซงเนี่ยทุกคนลายลายพอสมควร ตัวนี้ก็เป็นเสื้อผ้าหรือหัวคม คาบโหนะ อุปกรณ์เนี่ยเสื้อผ้าให้ละ พวกมุ้งพวกกันยุงนี่นะ ว่าขึ้นไปหาปลาทุกคนไอ้วันนี้ แดดอีกคือเก้าวันนี้ก็ นี่ก็สิบโมงแล้วทุกคนเลย แดดกำลังเริ่มแห้งแล้วนี่ คือตอนนี้ก็ทางทีมงานว่าใกล้ก็มาทุกคนเราก็เก็บเพื่อเก็บของไปก็เลยแล้วปะนี้
คน
มานี่ก็จึงเฮิรนหัวหน้าก่อนนี่
ได้อยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอยู่ไกลคือนี่
มีแต่ยูทูบเบอร์ทั้งหมดอยู่นี่ <laughs> จังโมงลงเมืองนี่ จังโมง
เสร็จจังหน่อยแล้ว
สิ่งอยู่หัวหน้านี่ทุกคน โอ้นี่ก็คุณแดด คือตอนนี้เราก็ได้มาฮอดป่าแล้วทุกคนแต่ท่านฮอดบอนที่เราพักนะ ซึ่งให้บ่ไก่กับทีมงานเพิ่น หาเฮ็ดไปนำทางนะครับ ใส่กับดักกระแตนูแน่ เราก็เดินทางไปก่อนพุ่นละถ้าบอนเฮาบนอยู่บนเช้าพุ่นละ วันที่เราพักเราก็นอนอยู่แคมป์ห้วยคือเก่า อยู่ใกล้น้ำนี่ละ นี่เหลือแต่บ่เห็น ชวนทีมงานอื่นๆลงไปกับบ่ไก่เพิ่นเจอกับดัก
มันมานำลัง
อืมยังหาเฮ็ดมาแน่เพิ่นว่า จะหาเฮ็ดอีหยังดอก ดิอันสายน้ำที่เฮานอนก็ ใสดี มีเห็นปลาเนาะ มีปลาวะ น้ำก็ใสทุกคน สายห้วยสายนี้มันสุดอยู่ ด่านธาตุทุกคนด่านธาตุห้วยติ้ว ที่คอยถ่ายคลิปแต่โดนแล้วละ ธาตุตัวนั้นละ สายห้วยตัวนั้นมันจะลงไหลมานี่ นี่อยู่บริเวณ บนห้องนอนแล้วนี่ เฮามาฮอด รอบนี้ก็ ประมาณ บ่ายสองทุกคนเฮาเดินทางออกมานี่ก็ สิบโมงนะทางกับระยะ บันไดเที่ยวนี้เพราะว่าช่วงนี้มันแดดหลายมื้อหลายวันละทางก็แห้งแน่ทางก็ ก็บ่ค่อยยากนะชุกน้อยเดียวก็วิทย์มันค่าก็ เดี๋ยวจักหน้อยเฮาไปกินหากินข้าวกินน้ำแล้วไปหา รัด ยิงกระหอกทุกคน นี่มันกินเฮาก็มาฮอนบอนก็ปลากระป๋อง อาหารทะเล
เตรียมมาแต่บ้านเพื่อเพื่อหิว
เอามาฮอนบอนเลยแต่สองคนส่วนอื่นนั้นย่างมาตำหลังหาเฮ็ดมานำทางคุณว่า นี่ตอนนี้ก็ทางทีมงานใกล้ก็มาเลย เสื้อเห็ดนะ
ฮะ
เสื้อเห็ดนะ
สบายดีเฮ็ดมื้อนี้ ได้หน่อยเดียว <laughs> อยู่ตรงก็มีแต่เฮ็ดหูหนู
โอ้ บ่แต่ว่าเห็ดเห็ดละโงก
หาหลอกก็บ่มีเลย แต่ว่า ก้อนใหม่ยังเด้อ
อ๋อป้านี่นะ นี่บ่ มาอยู่บนทางคดนั่นเห็นกระแตแล้วสิโอ้น่าเห็ดเลยก็ เห็ดกระตันนี่นะ
จะเฮ็ด
บางคนก็เอ็ดหูหนู
แล้วก็มีเฮ็ดอันหนึ่งนะมัน
ยอดยอดยอดกังเขนเลย มาฮอดพวกหิวข้าวเลยกินข้าวแล้วป่ะนี่
ครับ
กินข้าวก็ไปเลย
ห้องทองก่อน ถือปองปลามาอยู่
อาหารทะเล
ปลาติดคุก
<laughs> ปลาที่คุ เดี๋ยวไปหาร้านแรกกันนี่จึงได้ไปหาร้านแรกก่อน พอได้ก็เหาะมาลาบกิน หลังจากคนกินข้าวกินน้ำแล้วมากินส้มต่อ คนจะไปหากิน มาคอกินกับขนม ชุกคักเนาะ มาได้มาได้
มานี่ก็เปรี้ยวปาก
เฮากินส้ม กินอิหยังแล้วก็ทางทีมงานก็ลงใส่หม้อพู้นเลย อยู่ทุก เฮาก็นอนพักผ่อนนะทุกคนเลย พักผ่อนนอนนึงแล้วไปหาลัดแรงโต้ โอ้ลงเสือแล้วพวก อันนี้น้ำที่เราต้มเราจะกินกาแฟก่อนนะก่อนจะไปหาลัดแรงนี่ก็ ก็ถ้าติดตามไปนำกันทุกคนว่าเราไปหาลัดแรงนี่ก็ว่ามันจะได้อีหยังนะ พูละนกฮ้องแซ่ๆอยู่ทางหลังพู หมูนกว่างก็เหาะ สุดหลายอยู่น้ำหมูนกก็เหาะนะ
คือได้ยิน
เราก็กินกาแฟแล้วทุกคนมาฮอดนี้ น่าจะมีคนมาอยู่ก่อนเลย ซื้อกันฝนเขา อยู่ใกล้ๆบนห้องนอนนี่ละ เออเขามานอนนี่ทุกคน เขาเจ้ามานอนเตยทับนี่ เตยเงื้อมหินนี่เม้นทำนะ สงสัยเขามานอนช่วงฝนตก เล่นติดต่อกันประมาณสี่ห้าวัน ข้างหลังนี่เลยนะนี่เพราะว่า หินตัวไฟเขาเจ้านี่ อยู่แถวนี้เป็นเงื้อมหินนี่หมดนี่ เราก็จะได้ย่างต่อแล้วไป นะดอกนี่ก็ ปงรังงามเลย ดอกมันเปื่อยด่าน เราก็จะเฮาดอกตัวได้แล้ว ก็ให้ทางทีมงานเฮาก็ไปหาหน่อไม้นะ ทีมงานว่าไก่เพิ่น หาหน่อไม้ทางเตอร์พุ่นละ มาโตกินหมูแรงหน่อไม้ไหลเพราะว่าช่วงนี้หน่อไม้ไหลออนไลน์นะ เป็นย่างซีนนี่นะ จี้กินได้แมงนี่ นี่มันหมอแม่แมงมุมเขาเอิ้นแมงย่างซีน ด้วยลายห้างมันอยู่ตามทางนี่ มันย่างเนื้อมัน คนอาจจะเห็น แต่อยังน้อยค่อยเคยจี้กันอยู่ แมงอันนี้นะ แต่ค่อยก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินแต่โดนแล้วแมงอันนี้ แต่อยังน้อยกินประจำเห็นเลยเอามาจี้กินนะทุกคน ดงนี้มาไม้ลายทุกคน สุดลายมันจะเป็นมกระดูกควีด ดีมื้อแรกเขาจะมากันอีเห็นอยู่นี่ มันมาไม้ลายชุดลายมันจะพอเห็นด้วยนะ มาการก็ เดี๋ยวมื้อนี้ค่อย จิเลาะตามห้วยลองเบิ่งนะทุกคน เพราะว่าอากาศร้อนเอาหลายยันหมูป่าลงมาหาดินน้ำตามห้วยนะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนแต่เรายังบ่ได้อีหยังเลยนะ สงสัยจะกลับบ่อนด้วยหมูป่าแล้วบัดนี้ บ่เห็นอีหยังเลยไปหาเลาะยิงก็ มีแต่นกน้อย มันค่ำเลยตอนนี้นะ หกโมงเลย หกโมงเย็น บรรยากาศยามแลง ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วทุกคนนี่เฮาจะมาให้กินกินข้าวแรกมื้อนี้ เฮาไปการป่าหากันมา จี้ปลาให้เรากินมื้อนี้กินข้าวแรงกัน
ได้ตายหรือวะ ยัง อืมสิบ่ได้สุกง่ายเลย มันแข็ง
ง่ายแล้ว กินข้าวกินข้าวต่อไฟเลยนี่ มันนะครับปลา กินข้าวหยาบหาก้านเนื้อต่อทุกคนเลย
มื้อนี้ได้
โย
ยังเก้าโมงนึงเนาะ ว่าไม่ใช่ต้องเพิ่มโชคก็เป็นได้
ปลานี่มันนี่ทุกคนเลย ปลาซิวเขานี่ มันยามนี้ยังมันเดี๋ยวสิเพชรนี่จัก มันต่อไฟตัวนี้มอดมันความมันมัน นี่ปิ้งเพื่อนนี่ปิ้งปลาไปเลย
ปิ้งปลาดุก
ปิ้งปลาดุก อันนี้ปลาถือหม้องที่พวกคน ไปซื้อ หม้องมือคำนี่ ทำพยายามพอได้กินแรง ปลาถือหม้องไงนะ มองปลาซิวนี่ไก่บอดนี่ละ นี่ปลากะ ซิวเข้า
โอ้
นี่นี่ บน
เต็มตัวไพ่โลด กินข้าวข้าวตัวไพ่เลย
ใช่ครับ
ปลาเรือ เทียบไม่ป่าน้อย
เห็ดปวกเห็ดปวกกับเห็ดเห็ดตาบต่างกันว่าอัน ผู้ไทยเขาว่า ฮะ
อยู่ไทยครับ ที่ทราบ
อ้าวก็คือว่าเห็ดโปกอะ
เชื่อมอนี่เลยเนาะขันเนาะ มีในเชื่อนี่เชื่อมอ
คนนั้นภาษาลาวเขาปลูกไทยนั่น
อืม ก็เป็นเห็ดตาบ
ไทยนะเออ เออ
อ้าว
ว่าผู้ไทยแต่ละบ้านก็เอิ้นต่างกัน บางบ้านก็เอิ้นให้ปลูก
เห็ดปวกว่ะ ภาษาลาวปวก เห็ดโปกอะ
ไปดูเฮ็ดตาบนะ
ที่ทราบทั้งหมดนั่นแหละผู้ไทยเนี่ย เป็นบางบ้านเนี่ย เอาคิดมาโอ้ มาที่ โทรศัพท์ เสียหมดเลยเนาะ มาแล้วยังยังหลายอยู่
กินกินกิน นี่นะ
มาเข้าป่ากิน
ร้อย
แค่ในช่วงนี้ฝนบ่ตกปานใดแล้ว
อืมเศร้าเลยนะ
แล้วเลยแล้วเลยเลยเลย
ตอนนี้เฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วทุกคนเฮาก็อาบน้ำหักแล้ว หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วนะก็คลิปนี้ค่อยก็จะได้ขอจบเพียงเท่านี้นะ ก็ขอบใจทุกคนที่ติดตามนะครับส่งคลิปหน้าพบกันใหม่ เฮาก็จะได้ไปการต่อวันนี้